สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆเคยสับสนไหมครับว่าสำหรับผู้หญิงที่ต้องการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อให้มีรูปร่างกระชับและเฟิร์ม เพิ่มการเผาผลาญและอยากจะลดไขมันให้เร็วขึ้น เราควรจะเริ่มต้นจากตรงไหน และเราควรรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปล่า เช่นเราอาจจะสับสนว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งแค่ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงมันจะพอไหม หลักการเล่นเวทเทรนนิ่งมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในการเล่นเวทเทรนนิ่งต่างๆคืออะไร เราควรทำท่าละกี่เซตถึงจะเหมาะกับเรา และประโยชน์เด่นๆในการเล่นเวทเทรนนิ่งสำหรับผู้หญิงมีอะไรบ้าง วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำ สาม ประโยชน์เด่นๆของการเล่นเวทเทรนนิ่งและสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อและลดไขมันจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะลดไขมันเพิ่มการเผาผลาญและสร้างมวลกล้ามเนื้อให้หุ่นกระชับและเฟิร์มด้วย การเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยให้เรามีหุ่นในฝันให้เราภูมิใจและก็ดีใจได้เร็วกว่าการเล่นคาร์ดิโอ ดังนั้นเราควรเริ่มออกกำลังกายแบบออกแรงดันหรือว่า resistance training บ่อยขึ้น โดยเฉพาะท่าออกกำลังกายที่เน้นบริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกายไปพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่นท่า body weight squat ที่ใช้แค่น้ำหนักตัวเราเป็นต้น ประเด็นที่สำคัญก็คือเวทเทรนนิ่งมันอาจจะดูยากน่าเบื่อ มีท่าที่ต้องเรียนรู้เยอะ จนอาจจะทำให้เราสับสนและไม่แน่ใจ จนเพื่อนๆผู้หญิงหลายคนเลือกที่จะเล่นคาร์ดิโอมากกว่า แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ทำความเข้าใจและฝึกฝนท่าเวทเทรนนิ่งต่างๆบ่อยขึ้น เราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนขนาดนั้น และเราก็จะมีหุ่นที่ lean ๆในฝันได้เร็วขึ้นอีกด้วย ต่อมาเวทเทรนนิ่งคืออะไรเวทเทรนนิ่งมีชื่อเรียกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น strength training resistance training หรือว่า muscular training แต่โดยหลักการแล้วมันก็คือการออกกำลังกายแบบออกแรงดัน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูก มวลกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราการเผาผลาญ และเพิ่มความทนทานหรือว่า endurance ให้กับร่างกายเรา ส่วนแรงต้านหรือว่า resistance ที่เกิดขึ้นจะเกิดจากการใช้น้ำหนักตัวเรา อุปกรณ์ต่างๆ เช่น kettlebell dumbbell หรือขั้น advanced สูงสุด เราก็อาจจะใช้บาร์เบลในการทำท่าออกกำลังกายเป็นต้น ต่อมารูปแบบการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ แบบตามเป้าหมายของเราดังนี้ หนึ่ง ก็คือ muscular hypertrophy หรือการออกกำลังกายเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อที่จะใช้น้ำหนักประมาณปานกลางไปหาหนัก เช่นเราจะทำท่าสควอตสามเซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง และพักระหว่างเซตประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีเป็นต้น สอง muscular endurance หรือการเพิ่มความทนทานให้กับร่างกายเราที่จะใช้น้ำหนักเบาและยกหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะทำท่าสควอตประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้ง และใช้เวลาพักสั้นๆ เป็นต้น สาม muscular strength หรือการเพิ่มความแข็งแรง และจะใช้น้ำหนักเยอะๆ ซึ่งจะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์การเล่นเวทเทรนนิ่งมานานแล้ว เช่นเราอาจจะเล่นท่า deadlift สอง เซต เซตละ หก ครั้ง และพักประมาณ สามถึงห้า นาทีต่อเซตเป็นต้น สี่ Circuit Training หรือการทำท่าออกกำลังกายต่างๆ ต่อเนื่องกันเลย โดยไม่มีเวลาพัก เช่นเราอาจจะทำท่าออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งห้าท่าต่อเนื่อง จนครบ หนึ่ง รอบแล้วพักประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที และวนไปทำใหม่จนครบจำนวนรอบตามเป้าหมาย ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการลดไขมันเพิ่มการเผาผลาญและเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้หุ่นกระชับ เราอาจจะเน้นไปที่การเล่นเวทเทรนนิ่งแบบที่ หนึ่ง muscular hypertrophy หรือแบบที่ สอง muscular endurance และพอเรามีความฟิตและมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น และอยากจะก้าวไปเลเวลต่อไป เราค่อยเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งแบบ muscular strength เป็นต้นครับ ต่อมาอุปกรณ์ในการเล่นเวทเทรนนิ่งเราควรดูที่การเข้าถึงของอุปกรณ์ ประสบการณ์ในการเล่นเวทเทรนนิ่งของเรา เป้าหมายที่เรามี และระดับความฟิตของเราด้วย อุปกรณ์ที่ หนึ่ง ก็คือน้ำหนักตัวหรือว่า body weight สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งเราควรเริ่มจากการใช้แค่น้ำหนักตัวของเราก่อน เพราะเพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าสมองเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในการสื่อสารกับกล้ามเนื้อและกระดูกให้ทำงานไปด้วยกันได้ดี แถมการทรงตัวและความแข็งแรงเราอาจจะต้องค่อยๆ พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ดังนั้นเราควรเริ่มเล่นท่าเวทเทรนนิ่งที่ใช้แค่น้ำหนักตัวก่อนดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นท่าวิดพื้น ท่า squat ท่า lunges และท่า Bulgarian split squat เป็นต้น สอง ก็คือ free weight ที่จะมีการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ยกตัวอย่างเช่นดัมเบล บาร์เบล ขวดน้ำยางยืด และลูกบอลต่างๆ เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นพอเราทำท่า squat ที่ใช้แค่น้ำหนักตัวได้ดีแล้ว เราอาจจะเริ่มถือขวดน้ำหรือว่าถือดัมเบลประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมเพื่อเพิ่มแรงต้านเป็นต้น สาม Weight Machine Weight Machine คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเห็นตามฟิตเนส ซึ่งเราจะสามารถปรับแรงต้านหรือว่าเพิ่มน้ำหนักได้ ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง leg extension เป็นต้น ทีนี้นักวิจัยแนะนำว่าเราควรเลือกอุปกรณ์ที่เราสะดวกและเข้าถึงได้ก่อนดีกว่า เพราะหัวใจสำคัญในการเล่นเวทเทรนนิ่งคือเราควรค่อยๆ ท้าทายร่างกายมากขึ้น เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสื่อสารจากสมองมากขึ้น และเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกและมวลกล้ามเนื้อครับ ต่อมาเราควรจำชื่อและวิธีทำท่าออกกำลังกายต่างๆ ด้วย และระหว่างที่เราทำท่าเวทเทรนนิ่งอยู่ เราควรโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่น การลงน้ำหนัก และการทรงตัวมากกว่าที่จะจ้องหน้าจอแล้วทำตาม เพราะสมองของเราควรมีการรับส่งข้อมูลทั่วร่างกาย เพื่อให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บเรื้อรัง มากกว่าที่จะรับข้อมูลจากหน้าจอเพียงอย่างเดียวครับ ต่อมานี่คือ สาม ประโยชน์เด่นๆของการเล่นเวทเทรนนิ่งที่ผู้หญิงไม่ควรพลาด หนึ่ง ก็คือเวทเทรนนิ่งจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญ จากการศึกษาก็พบด้วยว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายเราก็จะมีการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นทันที และนักวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าอัตราการเผาผลาญหรือว่า metabolic rate จะมีระดับสูงขึ้นต่อเนื่องนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งเสร็จ หรือว่าร่างกายเราจะเผาผลาญพลังงานทั้งระหว่างและก็หลังออกกำลังกายนั่นเอง นอกจากนี้เวทเทรนนิ่งยังจะช่วยร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินหรือว่ามี insulin sensitivity สูงขึ้น หรือพลังงานแคลอรี่จากอาหารที่เรากินส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานที่มวลกล้ามเนื้อมากกว่าที่จะเก็บไว้เป็นไขมันในร่างกายนั่นเองครับ สอง เวทเทรนนิ่งจะช่วยลดไขมันหน้าท้องได้เร็วขึ้น ไขมันหน้าท้องจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิด นั่นก็คือ หนึ่ง ไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่สุด และ สอง ก็คือไขมันใต้ผิวหนังหรือว่า subcutaneous fat ที่เราสามารถหยิบขึ้นมาดูได้ และถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นอันตราย แต่มันก็อาจจะทำให้เราไม่มีความมั่นใจ และหาเสื้อผ้าใส่ยากได้ งานวิจัยหลายชิ้นสรุปมาตรงกันครับว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยเราลดไขมันหน้าท้องทั้ง สอง ชนิดนี้ได้เร็วขึ้น แถมพอเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และมีไขมันในร่างกายน้อยลง เราก็จะมีหุ่นที่ฟิตและเฟิร์มและดู lean สมส่วน เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีความหนาแน่นหรือว่า density มากกว่ามวลไขมัน หรือถึงแม้ว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีน้ำหนักที่หนักกว่า แต่มันก็จะไม่กินพื้นที่เหมือนมวลไขมัน ร่างกายเราจึงจะไม่ดูเพละและย้วยนั่นเองครับ ต่อมาพอเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลดลง มวลกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆ ก็จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะร่อง สิบเอ็ด และ Six Pack จากการศึกษาก็พบด้วยนะครับว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่เล่นเวทเทรนนิ่งเป็นประจำ จะรู้สึกมั่นใจและพอใจกับรูปร่างมากขึ้น และสนใจความคิดหรือว่าคำพูดของคนอื่นน้อยลงอีกด้วย สาม เวทเทรนนิ่งจะช่วยร่างกายเรามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ประเด็นคือถ้ากล้ามเนื้อและกระดูกเราไม่แข็งแรง เราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียหาวตลอดเวลา และไม่อยากทำอะไรทั้งวัน จากการศึกษาพบนะครับว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย หรือเราจะสังเกตได้ว่าพอตื่นขึ้นมาเราจะไม่รู้สึกเหนื่อย เดินขึ้นบันไดก็ไม่หอบ และสามารถยกของหนักได้ดีขึ้นเป็นต้น นักวิจัยก็พบด้วยว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่กระดูกจะแตกหัก และลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนเมื่อผู้หญิงมีอายุมากขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อนๆครับถ้าเราต้องการลดไขมันเพิ่มการเผาผลาญกระชับสัดส่วนหรือว่าสร้างมวลกล้ามเนื้อ เราควรเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ประมาณ สาม วันต่ออาทิตย์ และเพิ่มการเผาผลาญด้วยการเล่นคาร์ดิโอประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ด้วย สิ่งสำคัญก็คือเราควรเริ่มปูพื้นฐานหรือว่าเริ่มจาก basics ก่อน เพื่อให้ร่างกายเราชินกับการทำท่าออกกำลังกาย และมีฟอร์มในการออกกำลังกายที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเรามีความฟิตความแข็งแรง และสามารถทำท่าออกกำลังกายต่างๆ ได้ดีขึ้นแล้ว เราค่อยเพิ่มแรงต้านหรือว่ามี progressive overload ด้วยการถือดัมเบลใช้ resistance band และใช้ kettlebell เป็นต้นครับ ต่อมาในการเล่นเวทเทรนนิ่งให้ได้ผล เราไม่จำเป็นต้องเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่ามีอาการปวดตามกล้ามเนื้อหลังออก เพราะจากการศึกษายืนยันมาแล้วครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างมวลกล้ามเนื้อเลย ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่แน่ใจหรือว่าสับสนอะไรเกี่ยวกับเวทเทรนนิ่งบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลากับการออกกำลังกายและการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจและก็ภูมิใจภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ